นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นตัวนี้นะเป็นสไลม์ ตัวนี้นะคะก็ต้องขออภัยเพื่อนๆชาวเฟซนะคะเพราะว่าลงโปรแกรมเยอะหน่อย
อะไรลูกมึง
ไร้สาระนะไร้สาระมากนะคะ
วิกเหรอลูกวิกเหรอ
ก็จะเป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้มั้ง ก็จำไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นสไลม์
คืออะไรอ่ะนึกว่าวิกกันดิ
อันนี้ทำมาจากผงซักฟอก
ไม่รู้จริงรู้จริง
ทำมาจากบอแรกซ์นะคะ ก็จะมาดู ที่ทำผงซักฟอกก่อนเลย
คนไทยคนไทยย้อมผม
ค่ะนะคะนี่
อิตาลี
พ่อไปทำมาก่อนนะ
นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ
แม่ส่งให้ไปเรียน เรียนจบหรือยัง ใกล้จบแล้วค่ะแม่ ยังไม่จบเลยนี่พาผัวมาแล้ว
เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้
ครับผม
ก็เก็บเอาไว้ นะคะ ถ้ามีเสียงน้องก็ต้องขออภัยด้วย นะคะ เอ้ยปิดไม่ได้ขอไปปิดก่อนปิดยากมากนะคะ ค่ะนะคะก็ปิดเรียบร้อยมาดูจากที่ทำเบาแรงนะคะจะมีสองอัน
นี่
อันนี้
เมีย เนี่ยเมีย
นะคะ จะเอามาให้ดู เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูเพราะมันติด ค่ะ
กอดไม่ได้
ค่ะเนี่ย
เขาหวงไม่กอดลูกกอดไม่ได้
กอดไม่ได้นะ
ไม่ได้
โอ้ คุณแม่
จะยืดนะคะ
นี่เธอ
ได้ได้ นี่นั่งนี่ด้วย
สงสัยยาเคยควรมึงเนี่ย
ปิดยากปิดเย็นนะ
ใส่ทั้งลูกทั้งแม่
ค่ะนะคะวันนี้ก็จะมารีวิว
แม่คะ
คุณแม่
บ๊ายบา
ให้ลูกไปเรียนแล้วลูกพา
ย